อยากจะสร้างอนาคตต้องมีความคิดแบบนี้ครับ
ให้กำลังใจด้วยการกดแชร์กด Subscribe ครับ
อยากจะสร้างอนาคตต้องมีความคิดแบบนี้ครับ หลายคนนะครับจะมีอนาคตที่ดี อยากจะสร้างอนาคต วันนี้ผมมี mindset ที่สุดยอดมากจะบอกทุกคนครับ แล้วมันเป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายมากๆ ก็คือการให้อภัย เฮ้ย การให้อภัยมันเกี่ยวอะไรกับอนาคต ผมจะบอกให้นะครับ การที่มีใครสักคนหนึ่งมาทำในสิ่งที่ไม่ดีกับคุณ แล้วคุณรู้สึกไม่ชอบในสิ่งนั้น คุณรู้สึกโกรธ คุณรู้สึกไม่ชอบ คุณรู้สึกไม่ดีกับสิ่งที่เขาทำกับคุณ แล้วคุณก็ยึดติดกับสิ่งเหล่านั้นน่ะ ยึดติดกับความคิดนั้นน่ะ ยึดติดกับอารมณ์นั้นน่ะ มาไว้กับตัว แล้วคุณไม่สามารถจะให้อภัยได้ เมื่อคุณยึดติดกับอารมณ์นั้นนะครับ แล้วเอามาไว้กับตัว รู้ไหมมันเกิดอะไรขึ้นกับความคิดของคุณ มันเกิดความทุกข์ครับ มันเกิดความไม่เข้าใจ มันเกิด mindset แห่งความทุกข์ทรมาน mindset แห่งการติดลบเกิดขึ้นอยู่ในใจของคุณ และเมื่อ mindset ที่มันติดลบเกิดขึ้นอยู่ในใจของคุณ ทำให้คุณไม่มีที่ว่าง ไม่มีความคิดที่จะสร้างสิ่งใหม่ ไม่มีความคิดริเริ่มที่จะหาวิธีการใดๆ ที่จะทำให้คุณออกไปถึงเป้าหมายได้ นี่แหละครับ ถ้าคุณยังยึดติดกับสิ่งเลวร้ายที่คนอื่นทำแล้วคุณไม่สามารถให้อภัยได้ สิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นกับคุณ แล้วถ้าเกิดให้อภัยแล้วมันเป็นยังไงครับ การให้อภัยไม่สามารถแก้ไขอดีตได้ แน่นอน มันแก้ไขสิ่งที่เขาทำไม่ดีกับคุณเนี่ย มันแก้ไม่ได้ หรือผลร้ายที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วมันแก้ไม่ได้ การให้อภัยไม่สามารถแก้ไขอดีตได้ แต่เคล็ดลับก็คือว่าการให้อภัยมันเปิดอนาคตให้กับคุณได้ เมื่อคุณให้อภัยคุณจะมีใจที่สงบลง ถ้ามีใครทำไม่ดีกับคุณในเรื่องใด แล้วคุณสามารถบอกกับเขาได้ว่าฉันให้อภัยเธอแล้ว ความสุขมันจะเข้ามาครอบครองอยู่ในใจของคุณ เมื่อความสุขเข้ามาครอบครองอยู่ในใจของคุณ คุณจะมีความคิดในเชิงบวกเกิดขึ้น mindset เชิงบวกจะเกิดขึ้นกับคุณโดยอัตโนมัติทันที มันจะเป็นการบังคับจิตของคุณให้คิดแต่เรื่องบวก ให้คิดแต่เรื่องใหม่ เมื่อเจอสิ่งใหม่ๆขึ้นมาจะทำให้คุณรู้ว่าคุณอยากจะทำสิ่งนั้นด้วยวิธีอะไรที่จะทำให้คุณไปถึงความสำเร็จได้ การให้อภัยมันเปิดอนาคตให้กับคุณ อนาคตที่คุณจะก้าวไปเพื่อจะทำสิ่งใหม่ อนาคตที่คุณจะก้าวไปเพื่อจะสร้างสรรค์ความสำเร็จตามแต่ที่คุณต้องการ ถ้าคุณไม่ให้อภัย คุณจะจม คุณจะยึดติด คุณจะจมและติดหล่มอยู่กับสิ่งนั้น สิ่งที่เป็นเรื่องลบๆ สิ่งที่เป็นเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ แต่เมื่อคุณให้อภัย มันจะเปิดอนาคตให้กับคุณ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับ ที่อยากจะสำเร็จ อยากจะสร้างอนาคต เคล็ดลับง่ายๆครับ ให้อภัยครับ แล้วพบกันครับ ที่จุดสูงสุดของความสำเร็จ ผมคุณชาย พงษ์ศักดิ์สร้างถิ่น สุดยอดจริงๆเลยคลิปนี้ แบ่งปันให้กับคนที่คุณรักครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ผมคุณชายพงษ์ศักดิ์สร้างถิ่น สวัสดีครับ